ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ กันติชัยฟาร์ม จะพามาเล่นของดำ <laughs> จะพามาเล่นของดำครับผม คือ เกี่ยวกับการเกษตรนะ เราเป็นนักเกษตร เราต้องทำเกี่ยวกับการเกษตรครับ วันนี้ทำแกบดำกันครับ นี่ครับ ของดำจริงๆ เพราะว่า เรามีอุปกรณ์ครับผม เรามีอุปกรณ์แกบเรามี เราเป็นโรงสีเรามีแกบครับ เรามีแกบดิบ เราก็จะทำแกบดำกัน นะครับ แกบเราก็เยอะพอสมควรเนาะถ้าเป็นรถก็ ประมาณ 5-6 คันรถอะครับ เยอะพอสมควร แล้ววิธีทำ เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์คือถัง 200 ลิตร ถัง200 ลิตรนี่เป็นถังสีนะครับ นี่ครับถังใหญ่ ถังใหญ่ นี่คือฝาถัง เด็กๆมาดื้ออะไรแถวนี้เด็กๆนี่ครับถัง พร้อมที่จะจุดนะครับ เจาะ รูครับ ฝาต่อท่อฝาข้างบนต่อท่อ จะเอาแกบลงไปในถังครับเอาแกบลงไปในถังแล้วก็จุดไฟ เนาะ ถ้าเราจุดแบบกองดินเมื่อกี้มันก็จะใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงครับแต่ถ้าเราจุดแบบถังประมาณ 3-4 ชั่วโมงน่าจะได้นะครับครั้งแรกครับไม่เคยทำต้องลองกันครับผมวิดีโอนี้ ไม่ทำยาวนะครับ จะทำประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว เสร็จจะมาถ่ายอีกที พอเปิดถังเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ